ไหวโถเอ้ยเกมผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่10ก็มาดิครับเบนเทนไปก่อน
โอเคครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะนี่ผมเคกับพี่ควัน KN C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 
พอแล้วโอ้ย
วันนี้ครับเราอยู่กันใน Minecraft Lucky Block ปะทะบอ
บอ
สซึ่งวันนี้เราจะใช้ Lucky Block G Right ในการสู้กับบอสของเรานั่นเอง
บอสของเราคือใครหรอคะ
บอสของเราก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่10
ใครเหรอผู้ใหญ่บ้านหมู่10อ๋
นี่ไงเธอมาจากผู้ใหญ่บ้านหมู่10เหรอ
อ เบนเทน
เบนเทนไง
เบนเทนนี่อ่ะ
เบนเทนดิสันน่ะเขาเรียกว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่10อ่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10
เธอรู้จักผู้ใหญ่บ้านหมู่10ป่ะ ขิวกูบินเนี่ย
เขาเป็นวัยรุ่นพูลวิลล่านะเขาเนี่ย
ขิวกูบินแน่ๆในช่วงกูบินแน่ๆ
เธอรู้หรือเปล่า <laughs> ไปดีกว่าครับผมเอา lucky block มาเปิดเลยดีกว่าเนาะ
อย่าไปคิดเยอะนะผู้ใหญ่บ้านหมู่10ของเราก็คือผู้ใหญ่บ้านจริงๆนะที่แบบคอยดูแลหมู่บ้านไง
ใช่
เบนเทนมันคอยดูแลหมู่บ้านไงจ๊ะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
แปลงร่างแบบสู้กับเอเลี่ยนอะไรอย่างงี้
ถูกต้องครับถูกต้องเลยครับเปิดละ เปิดก่อนได้เปรียบอุ๊
โอ้ยใครเปิดก่อนเดี๋ยวเปรียบนะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอุ๊ยเราได้แอปเปิลดำมาต่อสู้กับผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10
คือเชื่อ อุ้ยได้บล็อกทองได้ทองเอ้ยลืมไปว่า
เอาบล็อกทองไปทำอะไร
เราไม่ได้นับเพชรกับทองนี่นะ
เฮ้ยแต่เราก็สามารถเอาไปบวกกับ Lucky Block ได้ให้มันกลายเป็น Lucky Block ที่โชคดีขึ้นไงล่ะคะอุ๊ยอุ๊ยหมวก
เฮ้ย ได้ธนู ธนูดีด้วย
อุ๊ยหมวก
อุ้ยธนูดีมากแต่ว่าเราต้องการลูกธนูอ่ะจะได้ลูกธนูเอามาให้เรานะ
อุ๊ยหมวกให้ หมวกแพนด้า อ้าวเหรอได้ลูกธนูเหรอได้เลยเธอลองยิงดูก่อนไหมเผื่อมันจะออกอะนะ
ลองแล้ว
อุ๊ยได้ดาบ 16.5 damage
เล็งไปที่เธอแบบเต็มๆเลยแต่มันไม่ออก
อุ๊ย อ๋อโอเค ได้เสื้อด้วยทุกคนเฮ้ยดาบเท่าไร
วิดาบ 2,500 2,500
โอ้โฮ2,500อุ๊ยได้ดาบเหมือนกันดาบเท่าไร2,500เหมือนกัน
วิดาบหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้าน111,111,111
โอ้โฮ เกินเกิน ตีทีเดียวเบนเทนตายแล้วมั้งน่ะ
นี่ไงผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11ให้ดาบดีป่ะ
ได้ Emerald อ๋อ เฮ้ยเขาได้ลูกธนูแล้ว
อุ้ย ได้ diamond ไหน
ได้เสื้อมาด้วยเอาไปครึ่งหนึ่งพอ
เอา diamond มาแลกอ่ะ เอา diamond มาแลกเอา diamond ไปเลยเราให้
ได้เลยเดี๋ยวเขาจะไปตีบวกกับ Lucky Block นะ
ชุบ
อ่ะ แต่มันบวกกันไม่ได้
ชุบ
มันบวกกันไม่ได้อะโอเคมันเอาเพชรมาทำไมอะ
เสียใจด้วยนะ
<chuckles>
เฮ้ยได้ธนูอีก
เพราะเธอรู้อยู่แล้วเธอก็เลยให้เพชรเขามาใช่ไหม
แล้วเราให้อันนี้เธอเป็นการแลกเปลี่ยน
อาโอเคค่อยคุยกันได้
วิดาเพชร
เฮ้ยได้ลูกธนูอีกแล้ว
ดาเพชร40 damage
ว้าย
อู้แอปเปิลทองเธอผู้ใหญ่บ้านหมู่10เก่งเปล่าวะ
เฮ้ย ก็เก่งอยู่นะ
คือเราไม่มีชุดเลยตอนนี้ <laughs> ไม่มีแต่อาวุธอะ
<chuckles> ก็เก่งอยู่นะ จะว่าไปก็โอ้โฮเพชรเยอะดีเนาะ Lucky Block นี้ก็ดูเพชรเยอะดีนะครับเนี่ย
ให้ โอ้ยเหมือนมีคนจะเอาไปเปิดว่ะผมเดา
ไม่หรอก
เฮ้ยได้แอปเปิลสีดำๆมา
ผมไม่มีคนนั้นหรอก เขาได้แล้วแอปเปิลสีดำอะ
แล้วตอนนี้เราเปิดไป30เหลือ35กล่องแต่คือว่าเราใช้เวลาไปแค่3นาทีกว่า
<chuckles>
เรารีบมากเลยอะเธอ
ใช่เธออะรีบเธอคนเดียวเลย
เหลือกี่กล่อง
35เหมือนกัน
เราพูดทำไม
<laughs>
ถ้ามันไม่มีอะไรแบบบึ้มบั้มตุ้มตามอ่ะเอ้ยจะมีวะ
โอ๊ย แล้วทำไมมัน ตีบวก Lucky Block ไม่ได้อะหรือว่าต้องไปบวกในไอ้นั่นหรือเปล่า
หุย เฮ้ยได้แล้วได้ชุดแล้วบวก 84แม็คเคล่
เขาอะมีชุดอยู
วู้
เดี๋ยวเจอกันนะ
ได้รองเท้า
ไหนลอง craft ดิทุกคนมัน craft ได้หรือเปล่า
ได้ดาบอีกแล้วอ่ะดาบจากผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ยทำไมมัน ตีบวก Lucky Block ไม่ได้
หมู่ 11 อีกแล้วอ่ะ
หมู่11หรือหมู่10สรุป
หมู่11
งงไปหมดละ
ไงคือแบบหมู่ 11ไงที่เป็นรุ่นต่อไปของหมู่10อ่ะเอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
หมู่บ้านข้างๆหมู่บ้านข้างๆ
<chuckles> อ๋อรุ่นต่อไปไว้ข้างๆ
หมู่บ้านข้างๆไม่ใช่รุ่นต่อไปหมู่บ้านข้างๆเฉยๆ
โอ้ งงไปหมดละ อ๋อ
หมู่10แล้วก็หมู่11ไงเออ
โอ๊ยมันตีบวกไม่ได้เหรอเพชรอะ
อุ้ย
เฮ้ยยาอะไรอะ ยาระไนกะยายายาระไนกะ
<laughs> เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย ขวาน3 damage เหรอ โอ๊ย ทำไม Lucky Block นี้มันไม่ทูทามเลยค่ะ
มันดูยังไง เป็น3 damage วะมัน 6 damage เหลือ
ดูผิดอะดิ
20 กล่องอะ
ดูผิดอะดิ
น้องๆ
เขาเหลือ31เหรอ
เชื่อโอ้
จมลาวาตายโอ้ my gosh
เราเปิดได้เองแหละ
ทำไมเขาตายบอกมาสิ
เราเปิดเองแหละ
ทำไมเธอลอบฆ่าเขาแบบนี้เธอมันแย่
วิ หมวกจากผู้ใหญ่บ้าน
โอ๊ยไม่ได้อะไรเลยอะ
เอ้ยได้ดาบหมู่11อีกแล้วอ่ะ 3เล่มมา
ได้เพชรแต่เพชรก็ไม่รู้ไปทำอะไรเก็บไว้ก่อนละกัน
เพชรอะไรอ่ะ
ไม่มี NPC ให้แลกของเลยเหรอเพชรกันหยัด
เฮ้ย
อืมอะไร เพชรกันหยัดเฉยๆ
ผัดกันเอ๊ะ
อย่าคิดไม่ดีดิคนเราอะ คิดไม่ดีอะคนเราอะ
นี่ขวัญเธอเรื่องนี้เหรอ
โอ๊ยดาบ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 ดา
อุ้ยได้หมวกอีกแล้ว
ดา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 
69 ไมเคลโอ้ย
ดาบ 125 damage เขามีอยู่แล้วหมวกน่ะ
เฮ้ยเราให้
เธอได้ gem มาคราฟชุดอะเปล่า
ไม่มีอ่ะ
แต่โหเขาไม่มีนั่นเลยอะ เฮ้ยไม่มีกางเกงกับรองเท้าเลยอะเขาจะต้องโป๊เหรอ
แล้วไอ้พวก ชุดเพชรที่มันเขียนว่า lucky lucky ต่างๆเนี่ยมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่าวะ
เพราะว่ามันก็ดีอยู่นะใช่เพราะว่ามันบวกเยอะอยู่อะ
บ้านอื่นมันบวกเลือดแต่ว่า อันนี้มันแบบว่าบวก status อะ
โอ้ยก็น่าจะดีนะ เพราะว่ามันจะดีแน่ๆเลย
ดีไม่ห่างเหินเอ้ย
เดินอ๋อไม่มีอะไร
เอาเพชรไปเอานี่ไปให้
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เสื้ออะไรอ่ะอุ้ยเสื้อสะท้อน 3,000 นาทีสวนกับแบบบ้อง
ว้าย <chuckles> แย่ว่ะขนาดใช้มือตีนะ <chuckles>
<laughs>
โคตรโกงอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเราไว้ใส่ดีวะ
เบนเทนตีทีเดียวมันก็ตายดิ
เป็นเทนสะดุ้งอ่ะ
<chuckles>
<laughs>
สะดุ้งเลยสะดุ้งเลยผู้ใหญ่บ้านหมู่อ๋อ
เราเปิดหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยได้กางเกงแล้วโอ้โหเธอรีบเหรอ
เราเปิดหมดแล้วอ่ะ เฮ้ย
เธอรีบเหรอ6 นาทีเขายังไม่หมด
แต่รอดูความดวงของพี่ขวัญ
ได้ดาบ 65 damage กางเกง protection fire protection ก็ได้
Protection จันจัน Protection ซีซีชิซุกะโนบิตะ
ก็อีกเยอะ กางเกงอีกแยะ
ใครเชียร์ได้ได้เป็นใจเอ็น
กางเกงไม่อยากได้ตอนนี้อยากได้รองเท้าอุ้ย
ไม่ได้เลยอ่ะ
ดาบ2,500 damage
จบ จบ
ตายแน่
เร็วเปิดหมดยัง
ตายแน่ ตายแน่เร็วทำไมจะรีบไปไหนอ๋อ
ไม่ทำไม
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนหืม
จะรีบดิเพราะข้าวกำลังจะมา
<laughs> โอ้ยเหลือ5 กล่อง5 กล่องนี้โอมเพียงเฮ้ยกางเกงอีกแล้ว
โอ้เพียง
โอ้ยโดนรังแก มีคนยิงอ่ะ
โอ้ย
ได้เลยยิงเราเหรอ
อ๋อ
นี่แน่อุ้ยกระเด็นไกลด้วย อุ้ย emerald กล่องสุดท้ายเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผม
พร้อมแล้ว เฮ้ยทำไมล่ะ
เรียบร้อยครับ
มา
เฮ้ยเลือดมันไม่เต็มอ่ะสู้ไหวเหรอ
ไหวโถเอ้ยแค่ผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่10ก็มาดิครับเบนเทนไปก่อนเลย <chuckles>
<laughs>
ให้โอกาสไปก่อนเลย
มาเลยครับ
เลือดไม่รีเลือดไม่รีเลย
เป้ง
โอ้ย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 ตายเปล่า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 
โอ้ยธนูยิงไม่เข้าอ่ะธนูกระจอกจัดเอาดาบเพชรตี เฮ้ยเราลืมไปว่าเรามียา
ตายเปล่าตายเปล่านี่แน่
ลัคกี้โพชั่น
นี่แน่ นี่แน่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10
นี่ ธนูผมแรงขึ้นในทันที เฮ้ยมันรีเลือดโคตรเร็วอ่ะรีเลือดโคตรเร็วอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ ใช่
รีเลือดเร็วมากแล้วดาบ2,500อุ้ยเนี่ยพอเจอดาบ 2,500
ก็เบนเทนไง ซุปเปอร์ฮีโร่โอ้ยแค่ 2,500ก็โคตรโกงเลยอะไรแตกเธอเสื้อแตกเธอเสื้อแตกเธอพักยกก่อนเดี๋ยวเขาตีต่อเธอออกมาเดี๋ยวเขาตีต่อไม่เปลี่ยนเสื้อไม่เปลี่ยนเสื้อ <laughs> เธอใส่เสื้อกระท้อนเหรอเบนเทนไม่ตายอีกเหรอต้อง 3,000 เลยนะ
ใช่ เสื้อกระโถนเขาไม่มีเสื้อแล้ว
โอ้โหเสื้อกระท้อนไม่ดีเลย <laughs> ไปทิ้งซะนะกระท้อนอ่ะ
ไม่มีเสื้อแล้ว
เบนเทนเธอก็คราฟเสื้อเพชรมาแล้วกันนะ <laughs>
ไม่มีแล้ ว
เบนเทน
เบนเทนสู้เราไม่ได้หรอก
นี่แน่ นี่แน่
เพราะเราจะใช้ดาบไปตีเบนเทนไอ้เลย
นี่แน่ โอ้โหโคตรโกงอ่ะ กำลังจะใช้ธนูยิงเบนเทนเหรอ อะไรไอ้อ้วนอะไร
ไอ้เนี่ย
อะไรอ้วนไอ้อ้วนทำไมอ้วน
ทำไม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 
อุ๊ย อ้า ยให้เขาตีก่อนเขาอ่ะโอ้
ทำไมทำไม หาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอผู้ใหญ่บ้านก็แพ้เรามาแล้วผู้ใหญ่บ้านก็แพ้เรามาแล้ว
ไอ้ขี้โกงไอ้ขี้โก งไอ้ขี้โกง
แค่คนในบ้านน่ะทำอะไรได้
โอ้ <laughs> เธอใช้ดาบ1 ล้านเลยเหรอเธอแน่จริงใช้ดาบ2,500ดิ
ไอ้ย 2,500
อ๋อ ไอ้ขี้โกงโคตรโกงอ่ะทุกคน
อะไรอะไรอะไร
คนแบบเนี้ยอยู่ในประเทศเราได้ไงวะคนที่ขี้โกงนะคะ
เอ้ยเป็นไรเว้ยคน
อยู่ในประเทศเราได้ไงโอ๊ย
โกงกับเราเป็นพันพันหมื่นหมื่นล้านยังอยู่ได้เลย เดี๋ยวเราฆ่าตายคลิปที่แล้วไปแล้วอะ
<laughs> ฉันกินแอปเปิ้ลแล้วจะกระโดดแล้วจะขึ้นมาที่ไหนเนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านเกิดแล้วผู้ใหญ่บ้านเกิดแล้วผู้ใหญ่บ้านเกิดแล้วมาดิผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมาดิมาดิผู้ใหญ่บ้านเออเออมาดิมาดิ
แหละ ทำไมดุจังทำไมทำร้ายเบนเทนแบบนั้นโอ้โห
ดาบ 2,500 ก็ฆ่าได้ดาบ2,500 ก็ฆ่าได้
โอ้โห โอ้โหเบนเทนบอก ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายเดี๋ยว
ได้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 พูดเองนะ
แย่ว่ะ โอเคทุกคนเท่ากับว่าวันนี้นะคะเราก็สามารถพิชิตเบนเทนได้นั่นเองนะคะทุกคนโอ้หยุดตีได้ไหมเนี่ยฮะ
ใช่ครับผม <laughs> ผู้ใหญ่บ้านก็พ่ายแพ้กับเราไปนะครับผมโอเควันนี้ก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด
หยุดตีได้ไหม
subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้
ครับผ
ไปแล้วนะครับอย่าคิดมากนะครับผมเบนเทนก็คือเบนเทนนะครับผมไม่ใช่คนอื่นนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
ม ครับผมครับผมบ๊ายบาย